ภาษาไทย
ไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
อืมไม่เป็นไร
ไม่ว่างก็บอก
ตอนนี้ทุกเช้าทุกเช้ามี การสอนภาษาไทย
สอนใครคะคนจีน
คนจีนคนจีน คนไทยกับเรียนภาษาไทยกับผม
เดี๋ยวสอนให้ก็ได้
อ่า
คนไทยเรียนภาษาจีนคนจีนเรียนภาษาไทยเดี๋ยวสอนให้ก็ได้ค่ะ
เออ เข้าใจตัง
แต่อาจจะไม่รู้เรื่อง
เข้าใจแล้วเข้าใจตัวต่อตัวต่อตัว
เขาเรียนตัวต่อตัว
อืมเขาเรียนตัวต่อตัว
ไม่ได้จ่ายตัวต่อตัว
โอเค ได้เลย ได้หรือยังได้
ลืมเปิดไฟ
ได้หรือยัง
สักครู่อะลืมเปิดไฟ
พี่เซนทำไมไม่ใช้ TikTok อ่ะ เราเรียนใน TikTok ได้ไหม อะ ได้ยินไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับเรียนใน TikTok
ไปแล้ว
เราเราเราเรียนใน TikTok ได้ไหม
ใช่
ได้ไหมอ่ะพี่แซนท่านก็เปิด TikTok
อืมไม่ได้เปิด อ๋อ
เปิด TikTok เปิด TikTok อ่ะ
เราซื้อจะเปิด
ก็ขึ้นไมค์เรียนขึ้นไมค์
เปิด TikTok เปิด TikTok คืออะไรอ่ะ
ก็ใช้ TikTok เรียน
อ๋อใช้ TikTok เรียน
ก็เรียนก่อนเรียนก่อน ทำหน้าไหนหน้าไหนล่ะ โอเคหนึ่งเจ็ดสี่เหรอหนึ่งเจ็ดสี่ โอเค โอเคอ่านเลย หนึ่งเจ็ดสี่
咱们来咱们来练习说汉语พวกเรามาฝึกพูดภาษาจีนเนี่ย
嗯
你们我答好吗
嗯
คุณคุณคุณถามฉันตอบดีไหมอ๋อดี你好好听คุณฟังดี
嗯
ๆ我们我们教室的我们教室的门在哪边ห้องเรียนของพวกเราอยู่ที่ไหน
嗯，
ใช่ไหม
对，
อยู่ด้านไหน
嗯，你在哪？
在教室的左左边在教室的左边
左左边。
左边ห้องของพวกเราอยู่ด้านซ้าย
嗯
房东生在你的哪边หวังตงเซิงอยู่ด้านไหน他在我的右边เขาอยู่ด้านขวาของฉัน你的前边和后边是谁ใครอยู่ด้านหน้าและด้านหลังของเขา我的前边是陈小平后边是มานะ我的前边是เฉินเสี่ยวผิงด้านหน้าของฉันเป็นเฉินเสี่ยวผิงด้านหลังเป็นมานะ
嗯
老师的桌子在
嗯
อะไรนะ教室的什么地方
嗯，什么地方？
โต๊ะของคุณครูอยู่ด้านไหนของห้องวางไว้ตรงไหนของห้องใช่ไหม
嗯，
在教室的面边
前边。
เอ้前边前边在教室的前边อยู่ด้านหน้าของห้อง桌子上有什么东西บนโต๊ะมีสิ่งของอะไร有书和有书和笔มีมีมีหนังสือและปากกา还有一条笔笔记本电脑และยังมีโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่อง你的桌子上呢เหนือโต๊ะของคุณ บนโต๊ะของคุณมีและบนโต๊ะของคุณล่ะ有我的书包มีกระเป๋าหนังสือ
อืม
มีกระเป๋าหนังสือนะมีกระเป๋านักเรียนของฉัน
เอ๊ะ เอ๊ะพี่แซนแซนตอนนี้อยู่อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอยู่บ้านเหรอ
บ้าน
ไม่ทำงานเหรอ
ทำไมล่ะคะ พรุ่งนี้เข้าเวร
โอ้โอเคได้เลยตอนตอนนี้เข้ามา TikTok ได้ไหมอ่ะ
ให้เธอลองเข้า TikTok ใช่ไหม
อ่าก็เข้ามาคนเดียว
อืมก็ลองเข้า TikTok ก็ได้ค่ะ
อืม TikTok เลย TikTok คนคนเดียวไม่ให้คนอื่นเข้ามา
ไม่ให้คนอื่นเข้ามาคือ
เป็นคนพิเศษเป็นคนพิเศษโอเคพิเศษอ่าคือ TikTok นะ
นะคะ
โอเคโอเคโอเคนะปิดปิดปิดนะ TikTok เอ๊ะ